เจอ จ่ายหลายจบ อยู่กับประกันโรคร้ายแรงนะครับ ที่แบบสุดยอดที่สุดของ AIA ชื่อว่าประกันโรคร้ายแรง Multipay ซี ไอ มาฟังกันดูนะครับว่าตัวเนี้ย เจอจ่ายหลายจบแบบไหน คุณเห็นด้วยกับผมไหมครับว่า เมื่อก่อนนะครับที่คนทำประกันเนาะ เจอจ่ายแล้วจบเลยอะครับ ก็ไม่มีวงเงินคุ้มครองแล้ว ตัวเนี้ยก็คือดีมากเลยนะครับ เจอแล้วจ่ายอีก เจอแล้วก็จ่ายอีกนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังดูนะครับว่า Multipay ซี ไอ เนี่ยมีความคุ้มครองแบบไหนบ้าง เสียชีวิตนะครับทุกกรณีเนาะสำหรับเราเอาทุนประกันหนึ่งล้านนะครับ เสียชีวิตทุกกรณีรับเลยหนึ่งล้านนะครับผม กรณีเจอ สี่สิบสี่ โรคร้ายแรงระยะเริ่มต้นถึงปานกลาง จ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนเอาประกัน ทุนประกันหนึ่งล้านนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่แสน สูงสุด ห้า ครั้งนะครับ ก็คือ สอง ล้านแล้วครับ กรณีเป็นแค่ระยะเริ่มต้นกับปานกลางนะครับผม ยังไม่พอนะครับ ถ้ากรณีเจอร้ายแรงล่ะ รับไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งล้าน นะครับ แต่ยังไม่พอนะครับ หนึ่งล้านเนี่ย สูงสุด หก ครั้งนะครับ สมมติว่าเจอโรคร้ายแรงโรคหนึ่ง หนึ่งล้าน โรคร้ายแรงที่สอง อีก สองล้าน โรคร้ายแรง อีก สามล้าน สูงสุดก็ หก ล้านนะครับ หก ครั้ง หก ล้าน แล้วยังไม่พอนะครับ สมมติว่าเราเป็นผู้ป่วยวิกฤตนะครับ ต้องอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ห้า วัน รับอีก หนึ่งล้านนะครับผม แล้วยังไม่พออีกนะครับผม สมมติว่าเราเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะครับ นอนโรงพยาบาลช่วยตัวเองไม่ได้แล้วนะครับผม จ่ายอีกก้อนแรกนะครับของทุนประกันหนึ่งล้านเนาะ
ว่า
ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คือ หนึ่งแสน เอาไปก่อน หนึ่งแสน นะครับ แล้วจะจ่ายผลประโยชน์รายเดือน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หกสิบ เดือนนะครับ รวมเป็นทั้งหมดนะครับ เก้าแสน บาท บวกอีกแสนหนึ่งก็เป็น หนึ่งล้านพอดีนะครับ สรุปเลยนะครับผมว่า ตัว Multipay ซี ไอ นะครับ แค่เอาทุนประกัน หนึ่งล้านเนี่ย กรณีเสียชีวิตก็ได้ หนึ่งล้านทุกกรณีนะครับ แล้วถ้าไม่เสียชีวิตล่ะ มีวงเงินสูงสุด สิบ ล้านนะครับ คุณลองคิดดูว่ากี่บาทครับผม กรณีนะครับ เป็นผู้ชายนะครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนาะ ซื้อประกันตัวนี้นะครับ ซื้อประกันตัวนี้นะครับ รายปีแค่ เก้าพันแปดร้อยหกสิบ บาทนะครับ ต่อปี ตีเป็นเดือนไม่กี่ร้อยนะครับผม เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ครับ เราบอกรักครอบครัวเราด้วยเพียงเดือนไม่กี่ร้อยอะครับ คุณคิดว่ามันแพงไหมครับ
ก็อย่าลืมนะครับ คิดถึงประกันชีวิตนะครับ คิดถึงจารย์ต้นนะครับ ติดตามได้ที่แฟนเพจอยากทำประกันชีวิต Life Insurance นะครับ ผมก็จะทิ้งท้ายไว้ข้างหลังนะครับผม โอเค สวัสดีครับ